รายการค้าวันที่ 31 มกราคม 2558 นะคะ บันทึกปรับปรุง รายการตอนสิ้นงวดและปิดบัญชี ปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรสุทธิ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิกที่ Workflow นะคะ คลิกที่ลงรายวันค่ะ เลือกสมุดรายวันทั่วไป GJ ถูกต้องแล้วนะคะ กดโอเคค่ะ เราจะกด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ วันที่ ลงบัญชีเป็นวันที่ 31/01/58 ค่ะ พอยต์เราจะเปลี่ยนเป็นตัว C นะคะ เราจะเลือก ปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ กดเลยค่ะ ระบบก็จะลง บัญชีให้อัตโนมัติเลยนะคะ โดยยอดรวมเท่ากับ 142,103 บาท 32 สตางค์ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกเลยค่ะ กด Escape ออกเลยนะคะ